Just one more chance, another day, and let me feel it is.
สวัสดีค่ะ ท่านสมาชิกและท่านผู้ชมทุกๆท่าน คืนนี้ขอส่งท้ายคลิปนี้นะคะ ด้วยคลิปของข้อมูลจากอาจารย์กรกาฬสินธุ์งวดที่แล้วเข้าสามตัวโต๊ด โต๊ดบนค่ะ งวดนี้อาจารย์ฟันห้ารูดห้าเลยค่ะสามตัวสี่ห้าศูนย์ หกห้าสามหกห้าสี่ สองตัวบนล่างห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ เน้นห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าสี่ ข้อมูลที่สองแอดหนุ่มเหนือสามตัว เก้าสามหนึ่ง หนึ่งสี่สาม หนึ่งห้าสาม สองตัว สามหนึ่ง ห้าหนึ่ง สี่สาม ห้าสาม สี่ห้า ห้าเก้า วิ่งรูด สี่ ห้า ฟัน ห้าสาม ทั้งสองเจ้านี้ฟันห้าเหมือนกันนะคะ เลขชนคือ ห้าสาม ห้าหนึ่ง ห้าสี่ พบกันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้สายๆค่ะ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ